เนี่ย
คาด
เดี๋ยวนี่มึงเรียกใครมาอยู่เป็นเพื่อนมึง
ไม่รู้มาเอง
โอ้มันมาเต็มยศเลย
ไม่รู้จักองค์องครักษ์อะไรสักอย่างอะ
นะโอ้พลักเลย
องครักษ์พี่แอนไง
เสียงอะไรอยู่ข้างนอกปะ
เอาทุกคนได้ยินเสียงอะไรข้างนอกไหมอะหนูได้ยินเสียงอะ
อุ้ยพี่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาจากห้องข้างๆอ่ะปาไปดูกันเถอะ
แล้วเป็น
แกเขาทะเลาะกันว่า
อุ้ยห้องแม่ ว้ายลูกช่วยแม่ด้วยโจรมันจะจับแม่ไป
ไม่ใช่โจรแล้วแม่นี่ตัว
อุ้ย นั่นมันไม่ใช่โจรแล้วแม่ปีศาจแล้วนั่นน่ะ อุ้ย
คุณแจคุณแจพี่แอนหยิบ
หยิบกุญแจก่อน โอเค
ป้ามา มามานี่
มันไงอ่ะ
มาสำรวจดูห้องแม่สิเฮ้ยตอนนี้แม่เราหายไปแล้วอะเราไป
นี่ แม่บอก
จริงเลยจริงเลยจริงเลย
ห้องใต้ดินไงเราไป
อุมี่เราไปตามหาแม่เรากันเถอะ
ปกติแต่แค่พูดเยอะๆก็พอเจออะไรก็พูดตามพี่แอนไป
เนี่ย ได้แยะ ทำอะไรกูถูกกูด่าด่าว่าไปแล้ว
เฮ้ยอุมี่
คุณแจ
เชี่ยอะไร
กุญแจกุญแจ อุ้ยแม่ทิ้งเงินไว้ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนเลย ไหน
กี่หมื่นอะ
ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
มาเก็บเงินดิ
เอาละ
เอากุญแจก่อนละกัน
เอาไม่ได้เลย
บานาน่ากุญแจเอาหรือยัง
เอ้า
เอาแล้วเอาเข้าไม่ได้อะ
ตรง ตามเรามาด้วย
มีกุญแจตรงนี้อีกอ่ะ
พี่แอนแล้วเรามาทำอะไรที่นี่
เริ่มนับแล้วกุญแจที่หนึ่งเหรอ
ไม่ใช่
แปลว่าเขาต้องให้เราหากุญแจอ่ะเพราะว่าแม่เราต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ
ยี่สิบแปดดอก
โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เขาบอกว่าไม่ให้เราอยู่ในความมืดอ่ะให้เราอยู่ในแสงตลอดเพราะว่าเราเป็นคนหิวแสง
บ้า
ไอ้มืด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 
เขาจะเฮ้ยอุ้ยเอาไอ้นั่นไปแล้วอ่ะเอาไอ้นั่นไปแล้ว
มันก็อยู่ในความมืดมันจะไปอย่างนี้แหละ
เอาองครักษ์ไปแล้วอ่ะอุ้ยผีอำ
ตายเลย
โอ้ my god เป็นศพ
ตายเลย นั่นกูวิ่งไปพวกเร็วสูง วิ่งด้วยความเร็วสูง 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 รอด อะไรอะไร
มันก็เอาหนึ่งพี่เอาได้ดู
เร็ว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 
อุ้ยรอก่อนรอก่อนไปพร้อมกันรอพี่ด้ว
รอนี่กันรอนี่กันนี่เร็วเร็วเร็ว
ย กำลังจะวิ่
มันมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว
ง มันอยู่
เอาไอ้ขวานยังรอดอยู่เลย
มันอยู่ข้างหลังไหมเมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้พี่ไปฟื้นฟูให้เขาอ่ะ
ไปไปไปกันพี่ไปกัน
โอ้รักไปรอดดิโอ้รักไปรอดเลย
อุ้ยเงิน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 อยู่ข้างๆโอ้โหเงินเงินพี่อันไป
ไปไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าย
โอ้ย
ถ้ามีไฟอยู่
มีอยู่แต่มันจะแทรกแทรกอยู่ข้างๆ
อุ้ยเห็นตามันไหมอยู่ข้างหลังตรงพุ่มไม้ตรงนั้น
เออที่มันไปเราไฟเราไฟเราไฟ
หลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟอยู่ไหน
โอเค
อุ้ยมีเงินตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้ด้วยเงินอะ
ตรงที่เรายืนอยู่เมื่อกี้มีมีกุญแจปะ
ไม่มีนะทุกคนไปพร้อมกันเนาะจะได้
ทางไหนวะ
นู่นนู่นนู่นเจอแล้วป๊าป๊าตามอุ้มมา
จะได้เก็บ ทางนู้นทางนู้นนี่นี่นี่
อุ้มไปก่อนเอง
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ข้างบนนั่นน่ะมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ นู่นน่ะไฟอยู่ข้างบนก็มี
นี่มาตรงนี้นี่ตามพี่มา
กลับเข้าสู่แดง
มีเงินต้องมีเงินอยู่ตรงนี้สองก้อน
จะทำไมเงินไร้สาระ
ไม่รู้สิเขาให้มันต้องทำอะไรได้สักอย่างอะ
เออ
มา
นี่เราทำไมเราต้องมาเก็บกุญแจอะไรไร้สาระแบบนี้ด้วยพี่แอนเราไม่นอนอยู่ในบ้านดีๆอะ
เอาก็แม่เราหายไปแล้วว่ะอุ้ยเงินเงิน
โทรหาพ่อไงพ่อเพิ่งไปอเมริกาไม่กี่วันเดี๋ยวพ่อกลับมาละ
อยู่ในความมืดนานก็ไม่ได้อีก
ตายอยู่ตรงนั้นใครจะไปกันดีป๊าป๊าไปก่อนเลยปะผีมันกลัวซะ
วิกลับกลับมาแล้วกลับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่แอน เพื่อนอยู่ด้านหลัง
วิมันอยู่ด้านหลังเลยเมื่อกี้
เอาเงินไหมอะ
อ๋อเขาต้องให้เราเก็บตังค์ซื้อไฟฉายแน่เลยอะ
อีสัตว์เอ้ยกุญแจอยู่ข้างนอก
เพราะว่าเรายังเรายังไม่ได้ไปสำรวจในบ้านเลย
กูไปเอากุญแจดิ
ใช่ อะไรเอากุญแจตรงไหน
เห็นไหมข้างๆน่ะมีกุญแจอยู่
มีกุญแจได้กุญแจครบเจ็ดดอกหรือยัง
อุ้มยังหกเออเจ็ดละ
อะไรอะไร
ไกลขึ้นไกลขึ้นไว้ไอ้นี่
เออว่ะ ทันไหมอุ้ยมีไฟดับด้วย
หายร้อนเลยกู
อุ้ยเข้าไปได้ไหมอ่ะอุ้ยเข้าไปได้แต่ว่ามันมืดเราต้องรีบเก็บรีบมารีบเก็บ
มีตังค์เหรอ
มีตังค์
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยรีบเก็บรีบเก็บรีบกลับไปหาแสง
ไอแอน ไอแอน
เป็นอะไรเนี่ย
มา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 
ไม่ใช่มาตรงทางโค้งเลย
มาแล้ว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 
ไอ้กล้วยไหน
ด่ากูทำไมวะเนี่ย
น้องก็ยิ่งกลัวอยู่เอา
มาแล้ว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 
เราเริ่มไม่เห็นกุญแจแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วกุญแจหายแล้ววะ
อุ้ยไฟดับไฟดับฝั่งนั้นไฟดับ
เข้าสู่แดง แดงอะไรแดง
เข้าเข้าสู่แสง
นี่มันมีสองตัว
ฮะ
มีสองตัว
เหรอ
สองตัวที่ไหน
กูเห็นตาสองตาเลย
โอ้โหกุญแจ
อุ้มเห็นตัวหนึ่ง
กุญแจอยู่ในความมืดด้วยไอ้สัตว์
รีบเก็บรีบเก็บแล้วมา
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ยัง
อุ้มได้แล้ว
แปด
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
อุ้มได้แปด
แปดแล้ว
โอ้มันไปอยู่ฝั่งนั้นกันหมดวะ ไม่รู้
โอ้โหมามาตรงนี้แล้วนู้นกุญแจอยู่ฝั่งนู้น
ไม่บอกแล้วว่าจะไปแล้วนะ
อุ้ยแต่ว่าไฟดับ
ชิบหาย
ไฟดับไฟดับ
ดับก็เอา
รีบไปรีบวิ่ง
เร็วมาแล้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 ว
มาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เก็บเงิน
มันกูจะโดนลูกด่าตลอดเลยไหม
โอ้โห
ป่า
หาแม่
ดวง
ให้อยู่ในแสง
หาแม่อยู่ในเสียงว่ากูจะหาได้จากไหนเหรอฮะพี่
มาแล้วแล้วว้าว
เห็นไหมก็ข้างหลังเห็นไหม
ข้างหลังป้าเลยเมื่อกี้
จะหาไม่ดี เบื่อแบบจะแบบบุบอย่างเงี้ยแล้วป่า
อุ้ยมีสุสานคนตาย
เหี้ยยังไม่มีไฟเลยนั่นน่ะ
อุ้ยมีไฟอยู่
นะ
มีไฟมีตะเกียง
เดี๋ยว
เอียง
โอ้ย
ฮุเลฮุกะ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 ฮุเล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ว่ามีแค่เงินเนาะมีเงินเนาะ
ฮุกะ
สำรวจดู
อุ้มได้มาสามร้อยสิบสี่
ไปไหนต่อวะ
นั่นแหละ
พี่ได้พี่ได้อะไรมาอุ้ยกุญแจสีแดง
เนี่ย
ตรงไหน
นี่ไงนี่ไง
หลังนี่เหรอ
นี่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 
เนี่ย
รีบเก็บรีบเก็บ
มันมา มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
ตรงนี้
นี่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 เปิดบ้านป๊าป๊ามาแล้วป๊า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 
อุ้มได้มาแล้วมันมาแล้ว มามาอยู่ตรงนี้
โอ
ยังไม่กุญแจ้
มาอยู่
ย
เลย
รีบกดดิ นี่เราเราได้กุญแจสี
อ่า
บ้านมันมาแล้ว
แดงมาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
แปลว่าต้องเข้าบ้านหลังไหนนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลังนี่ไง
เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน
หลังโลงศพนะ
เออ
อุ้ย ป๊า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  ป๊าป๊ามาป๊าดิ โอ้ มันเข้ามาในโบสถ์ได้ด้วยเหรอ
ตามไปถึงโบสถ์เลย
เอาก็มันอาจเป็นที่มันที่มันตายไปแล้วมันอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อันนี้ไว้ไหนวะเนี่ย
อุ้ยแม่หนูหนูไปเทพเจ้า
ได้ได้ได้กุญแจกี่ดอกพี่ได้สิบดอก
อุ้มได้สิบดอกเหมือนกัน
มัน
อุ้ย
มันลอยอยู่นี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็บุบหายไปเองป้า
อุ้ยเงินอยู่ตรงนี้เสียดายเงินว่ะอยากได้เงิน
ไหนกันไหน ไอ้นี่เอาดิมาแล้วนะโอ้โห
ว้า ยพี่เลยอะ
เฮ้ย
ตกใจพ่อตัวเอง
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้มอุ้มเป็นไงอุ้มเป็นไงมาลูก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไง
หนูแบบทวีปทวีปทวับเงินเงิน
ทำไมวิ่งช้าจังเลยอะ
อุ้ยอุ้มได้สิบเก้าแล้วหนึ่งสามร้อยสิบเก้า เว้ย เว้ย
ด่ากูเนี่ย
ป้ามันจะหากันไม่เจอนะถ้าใครตุยอะ
ป๊าป๊าอุ้มค่ะ ใช่ป๊าป๊าอุ้มค่ะ
ฮะ
เรามาไกลแล้วนะหาไม่เจอนะ
เดี๋ยวดูดูกัน เกือบตายไม่กู
เมื่อกี้ผี
เมื่อกี้อุ้มรอด
อ๋อเขาให้เรากดน้ำเหรออุ้ยอุ้ยเฮีย
มาสองลุงอ่ะ ป๊าป๊า
เก็บกุญแจก่อนอีดอกทองเฮ้ย
คุณใจอยู่ตรงไหนเนี่ย
ปักเอากุญแจยัง
เอาแล้วสิบสองแล้ว
โอเคสิบสองเหมือนกัน
อุ้มยังสิบ
เห็นไหมนี่
ได้สิบสามแล้ว
สิบสาม กุญแจชี้ให้เราเข้าไปในป่า
อุ้
ลึก
ยเหี้ย
ตลก
ตำบักหุ่งไง
พี่ป๋าเมื่อกี้หนูเห็นมันตามตามหลังพี่แอนไปเลย
อุ้ยบ้าน อุ้ยเข้ามาในบ้านแล้วเร็ว
มันมืดนะ
ในบ้านมีแสง
มีตังค์นะ
เอาเงินเอาเงินเอาเงิน
เก็บเงินเก็บเงิน
ตังค์เยอะไหม
อะไรอีก ที่นอนเหรอ
รวยตายแล้วเรา
มีไฟจริงด้วย
ตอนข้างในมีเงิน
เมื่อกี้มันวิ่งตามพี่อยู่
โอ้ยเฮ้ย
เก็บเงินไป
หมู่บ้านนี้ต้อง
เอาป้าไปไหนอ่ะ
ไม่รู้แล้ว โอ้ก็ดูพี่แอนเห็นไหม
เอาทำไมป้าไม่แวะบ้านหลังนั้นก่อน
เฮ้ยมา
บ้านหลังนี้มีแสงอยู่เผื่อมันมีของไง
เดี๋ยวเข้าไปดูมีอะไรไหม
ข้างในมีโครงกระดูกแล้วก็มีรอยอะไรสักอย่าง
โอ้ไม่มีของเลย
เอ๊ะตรงนี้มันมีโครงกระดูกอ่ะเห็นไหมมีโครงกระดูกอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันก็โดน
อุ๊ย ผีเยอะมาก
สองสามสี่
ติดขี้
มันมากเลยอะ
สิบสี่ไหม
สิบสี่แล้ว
โอเคเก่งมากพร้อมกัน
นั้นมีไฟ มีไฟอยู่
ในบ้านมีไฟปะ
มีครับ มี
โอเคมีโอเค
มีไฟ มีเงินด้วย แล้วก็มีแล้วก็มีของกินกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
หาบ้าง หาเก็บของเรื่อย
เนี่ยแมวแมวน้ำแมวน้ำมีเงินตรงนี้
ๆมีแต่เงินอะในเนี้ย
ก็ดีแล้วไงจะได้ซื้อกุญแจมันใช้เป็นส่วนตัว ไม่มีนี่เราแย่เลยนะพี่แอน อืมหมดละ หนูเช็คซิว่าหนูเอาเงินหมดหรือยังหมดละไปออกไปกันเถอะพี่แอนนี่ไม่มีอะไรละ อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่จะโดนเหรอ
โดนแล้ว
มาดิวิ่งดิป๊าป๊าวิ่ง วิ่ง
ตายแล้ว
อุ้มไปดูแลป้าอุ้มไปหาป้าเอง
เมื่อกี้บานาน่าไม่รอดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกับน้องอุ้มสองคนแล้วนะ
อยากเห็นศพบานาน่ามันจะได้ชุบ แต่ละข้างในนี้มีไฟอยู่ไป
ร้านข้างในนี่มีไฟไหม เออมีมีไฟอยู่ร้านข้างในมีไฟอยู่อันนั้นเงินสดไม่ตังซื้อไฟฉายอ่ะ
เงิน อุ้มมี สามร้อยสามสิบ
อุ้ยเออมีตังซื้อไฟฉายแล้ว
อุ้มมีแล้วสามร้อยสามสิบที่นี้เรา
มันมีเวลาหมดนะไปใช้
ป้ารู้ได้ไง
เชื่อพ่อ
เออ
ไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น
อุ้มมี่
ครับ
แค่ แปดสิบวิแปดสิบวิเองอะ
แปดสิบวิ
เรามีเรามีเพื่อนมาร่วมกับเรา <laughs> นี่ไง
ใครเป็นแฟนวะ
อุ้ย หัวนี่นี่ไงนี่ไง
เป็นสายหรือเปล่า
เฮ้ย
เก็บเงินได้อยู่ตรงเนี้ย
มีเสียงจริงเหรอเสียงเสียงจริงเหรอมีเสียงจริงเหรอ น่ากลัวชิบหายเลย
ได้กุญแจสีฟ้าอุ้มมี่มาเอาสิ
โอเคโอเคมาโอ
เงินไว้เราต้องได้ไปใช้เวลาซื้อไฟฉาย
ใช่เพราะเก็บแบบเนี้ยถ้าเดินมันจะไม่เหมือนแบบอื่นเพี้ยนมาปะ เห็นไหมถ้าเดินมันจะเดินแบบน่ารักแล้ววิ่งเร็วด้วยนะ
อืมอืมใช่ โอเค
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ได้ไหม
อุ้ยตรงนั้นก็ไฟกระพริบ
กุญแจอยู่ฝั่งนี้กุญแจอยู่ฝั่งนี้
กอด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 อุ้มก็พอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่โต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมันอยู่
แซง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 เลยแซงโอ้แซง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 ไม่ได้อะไรเลย
หลอดไฟกูอยู่ไหนวะเนี่ย
กุญแจกุญแจนี่แกกุญแจแล้ว
กุญแจอยู่ไหนวะเอาหรือยัง อุ้มได้กุญแจกี่ดอกแล้ว
สิบหกละ
เอาทำไมพี่ได้แค่สิบห้า ไป
น้องวิ่งแล้วมึงแปลไง เอา
ไอ้
ไปดิวิ่งกลับมาทำไมไปเลย
วิ่งมาข้างหน้าวิ่งมาข้างหน้า
ไปเลยกุญแจกุญแจกุญแจ
ห้ามถอยหลังกลับเด็ดขาด
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
เปิดไฟฉาย
แซงแซง แซงไปไหน
พี่เปิดแล้วเนี่ยไฟฉายเนี่ย
เงินเงินเงินเก็บเงินเก็บเงินก่อน ตอนนี้
เอาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดทีละคนก็ได้อุ้มเปิดพี่เปิดก่อนแล้วหนูค่อยเปิดก็ได้เออ
ไม่มีอะไรทำชีวิต โอเคโอเคไม่เรียนน่ะใช้ใช้ตอนจำเป็นอย่างเช่นว่าไฟมันกระพริบกระพริบแล้วผีมาก็ใช้
เมื่อกี้ไงมัน
มันไล่กูแล้วเด็
จำเป็นแล้วไงเออเมื่อกี้
มันขี่คอกูแล้วเมื่อกี้
เออ
ตอนพ่อไม่มีอ่ะถ้าพ่อมีมันไม่เสร็จพ่อหรอก
อืมอุ้มจะ
พ่อพ่อไม่เสร็จมันหรอก
หนู
พ่อก็พูดอยู่นี่ไงพ่อเป็นวิญญาณพูดตามติดอุ้มอยู่น่ะ
มาเลยอุ้มมี่มาเร็ว
ไม่ไปจากลูกไงยังติด
ตอนตอนนี้ไม่ใช่แค่วิญญาณแม่เอ้ยไม่ใช่แค่ตามหาแม่นะวิญญาณพ่อตามมาด้วย
พ่อจะตามคุ้มครองลูกเอง
ไป
อืม
วิ่งสิมันมาแล้ววิ่งสิรออะไรวิ่งสิลูกรอรออะไรอ่ะ
อุ้ยมีโซฟานั่งชิวๆแม่งเลย
ตัวไฟแม่งเลย
พี่แอนเปิดเอาอุ้มจะอุ้มจะเกาะพี่แอน
อุ้ย
โอเค
กุญแจ อุ้มมี่พี่เปิดไฟฉายแล้ว เปิดหรือยัง
ยังไม่เปิด ยังไม่โดนด้วย
เต้นดี
ตะปาหัวอุ้มมา
อุ้ยฝั่งนั้นเหมือนผับเลยอ่ะอุ้มดูดิเห็นไหม
เราไปเต้นเราไปเราไปผับกันไหมพี่แอน
เออเดี๋ยวเราลองไปดูเอาวิ่ง
วิ่งวิ่ง
โอ้เปิดเปิดไฟเลย
มาจุดมาจุดตรงนี้ก่อน โอ้โห มีกุญแจอยู่ในนี้ด้วย
สีส้ม
มีเงินด้วย
อุ้มเอาเพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะอุ้มกุญแจไม่ได้
ปึ๊บโอเค
โคโกโคเพล
มีเงินฝั่งนี้ว่ะ มีกุญแจอยู่
รอกันไม่ได้เราตาย
มากุญแจอยู่
หนูได้ยี่สิบเอ็ดแล้วพี่แอนได้เท่าไหร่
ที่เบ็ดเหมือนกัน เหลือกุญแจแค่เจ็ดดวงเท่านั้นไปตามล่าหากุญแจต่อไปมันไม่มาเร็วขนาดนั้นหรอก
แสงแสง โอ้แสงไปแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้ามีไฟแต่ว่ามีสะพานให้เราตกลงไปด้วยเห็นไหมมันจะมีสองขีดอะเห็นไหม
เฮ้ย
มีสองขีดเองเนี่ย
งงไหม
ไปวิ่ง
โอ้ยปวดได้
หืม
ใครเป็นคนทำ
ยังไม่ยังไม่เจอกุญแจเลยจ้า
อย่าให้หนูรู้นะว่าใครทำคนสะพานหนูอยากตบหัว
เจอแต่เงิน
อยากตบหัวคนทำเจอแล้ว ข้างหน้าพี่แอนเนี่ย พี่แอนพี่แอนพี่แอน
อือหือ ผีอำ
ดีนะไม่โดนผีอำจนตายอ่ะมันพ่อ
รางรถไฟเหรอ
บ้า
กด กดแล้ว
ไฟดับ
กดแล้วคืออะไร
เปิดไฟ
กดแล้วทำไม
เปิดไฟทุกดวง
ไงรถไฟไง
กดแล้ว
เยี่ย
เอา
เอาไฟดับแล้ว
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งขึ้นไป
กุญแจ
ขึ้นไปยา
อมผมไป
อุ้มมี่มาชุบชีวิตพี่เราแล้ว
ยังไม่ไม่ไม่
กดค้าง
เอากดแล้วค้างไม่ได้อ่ะเอามันค้างอ่ะ
มันไม่ให้
มันไม่ชุบยา
ได้ไหม
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ย เกือบเกือบได้
เกือบเหลือ โอ้
เกือบได้ไปคนเดียวแล้ว
ชิบหาย
แต่ทำไมไม่ช่วยกูอะตอนกูตายอะ
เออ
โอ้ไม่มีใครเห็นไง
โอ้ยสัตว์ไม่มีใครออกมาหากูตั้งหาก วิ่งหนีกันหมดเลย
ช้า
แค่รูปปั้น
บ้าป่าคนจริง
เนี่ยนี่อะไรวะ
คนจริงมันจะผีตรงไหนล่ะเฮ้ยซ่อนในนี้ซ่อนในนี้พี่ซ่อนในนี้นมเปรี้ยว
ซ่อนทำไม
แดกมาแล้ว
เหลืออีกสเหลืออีกสี่อันแปลว่าเราต้องไป
อุ้ย
ไขกุญแจอะปะแจ
เนี่ยพูดแต่กูจะ ข้างหน้าเราเป็นไรอะ
ไปเดินมาเร็วๆเดินมาตามพี่ เราต้องไปดูให้มันครบทุก ห้องอะ
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีอุ้มดูแล้ว ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีเพียง
โอเคไปฝั่งนี้
พยายามยึดตรงแสงหาแสงให้ได้นะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
มีตัวที่ยักษ์มันอยู่ด้วยนะประเด็น
ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ไม่มี
มีห้องอยู่ในแสงอยู่ในแสงพี่แอนอยู่ในแสง
วิยักษ์มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเรา
อยู่อยู่ในแสงพี่แอนอยู่ในแสง คุณจบแล้วปะ
เฮ้ยมีคนตายอยู่ที่นี่
อุ้มได้ยี่สิบหกแล้วยี่อีอีอีกสองอัน
เฮ้ยอุมี่มาคมาชูชีวิตพี่ อุมี่ อุมี่พี่อยู่ข้างๆอุมี่มาชูชีวิตพี่ ทันไหมได้ไหม โอเค ไป
เมื่อกี้อุ้มเห็นอันนึงอุ้มได้ยี่สิบหกแล้ว
พี่ก็ได้ยี่สิบหกเหมือนกัน
เพื่อนอยู่ตรงแสงมันจะไม่มาหาเรา
เหลืออีกสองอัน
ตรงนี้ไม่มีอะไร เอ้าเจอแล้วเจอแล้วเหลืออีกอันเดียว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เหลืออีกอันเดียวพี่แอนเหลืออีกอันเดียว
อีกเดียวเราก็ไปตามหาในห้องต่างๆมาเลยห้องที่สาม เจอแล้วอุมี่
เราก็ต้องกลับไปที่อันนั้นอีกรอบนึงตรงนู้นอะ
เออปะ
เดี๋ยวตอนนี้มันอยู่แถวนี้ด้วยไงปีศาจตรงนี้พี่แอน ระวัง
อุมี่อยู่ไหน
นี่นี่นี่ระวังระวังเพราะมันอยู่แถวนั้นบ่อยมากเลยตัว
ไปเราวิ่งลงบันไดเร็วๆลงมา บันไดอยู่ไหน อุ้มมาเร็วๆอุ้มเดินตามพี่มา อุ้มตามพี่มา
มาแล้วมาแล้วพี่แอนมาเข้ามา
เข้าไป วิ่งเข้ามาแล้ว
นี่เหี้ยอะไรอ่ะ
ไปตามจุด
จำจุด
หนูจะ วิ่งเข้าไปในซอกนั้นทำไม วิ่งได้ไงประตูเส้นชัยอะ
อย่าอย่ามา
ไป
ฉันจะหนีฉันจะหนีมาจากที่นี่
อุมี่เฮ้ยเส้นชัยมันวิ่งหนีเราอะ
อะไรอ่ะ
อุมี่เส้นชัยมันวิ่งหนีเรา อุ้มมันวิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ
เออว่ะ นี่อะไรอ่ะ
อุ้มวิ่งตามพี่มา
อุ้ย แม่
เฮ้ยแม่
มามี่มามี่มามี่
เปิดเปิดเปิดเอาแม่ออกมา
มามี่
เฮ้ยออกมาแล้ว
เราชนะ
ชนะแล้ว ชัยชนะ